Double kill.
อุ้ย ศพอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
หน้าก่อนเข้า med bay เลยคือเปิดห้อง
เราดูแอดมินอยู่เมื่อกี้แล้วก็เห็นมันกระพริบ ใช่
มีคนดูกล้องนะ
ผมเดินมากดตัว node อะแล้วเจอเดอะเป็ดอยู่ในห้องเนี่ยแหละ med bay
ตัวอะไรนะ
กดตัวโน้ตที่ต้องลากเสาแล้วกดตัวโน้ต
ตัวโน้ต
เดี๋ยว
ก็มาเจอ
ผมเดินขึ้นมาทำไอ้นั่นครับทำไอ้เสายิงไอ้นั่นน่ะ
คือถ้าพ่อบ้านบอกว่าเจอไอ้เป็ดทำไอ้ลากเสาอยู่อะตรงนั้นมันฆ่าเราไปปุ๊บไปโผล่กันได้เลย
เดี๋ยวเป็ดไม่ได้ทำตัวโน้ต
มาเจอในห้อง med bay ครับมาเจอในห้อง med bay
น้องเมย์ดูกล้องอยู่ไหมอ่ะ
ผมดูอยู่ครับเห็นพี่เป็ดอยู่บนขวาครับตอน communicate พัง
ทำไอ้กดเสาไอ้ที่ยิงปล่อย missile อ่ะไอ้ที่ต้องกดสี่มุมอ่ะทำอยู่แล้วผมก็เดินลงมาเจอพ่อบ้านแล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วก็ไปทำ med bay แล้วJAIRAWก็ report ศพครับ
เคตายนานยังอ่ะดูชีพจรอยู่ปะ
เราไม่ได้ดูชีพจรเราดูแอดมินเราเห็นมันกระพริบที่ med bay
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้เจ้า CCTV นี่มันชักจะเหิมเกิมแล้วนะ บังอาจมากเลยนะแกไม่รู้จักทายาทคนสุดท้ายของ Jason ซะแล้ว แกรู้ไหมว่า หน้ากากเนี่ยมันได้มายังไง <laughs> บังอาจทำเป็นสืบเหรอ มีดในมือมันสั่นดิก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 เลย มุดท่อซะด้วย อุ้ย เหี้ยน้องไม้ตาย
นี่ขนาดผมกินข้าวอยู่นะ
ล่าสุดเห็นไข่ล้าวอยู่กับ DoubleK เดอะเป็ด แล้วก็อีกคนใครไม่รู้
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้หลังจากที่แก้ commu เสร็จปุ๊บ ผมวิ่งฉีกซ้ายไปอยู่ห้องกล้องครับ เมื่อกี้นี้เลยสด
เราดูกล้องไหมครับ
เดี๋ยวผม AFK อยู่
ๆยังไม่ได้กดดูกล้องแต่ว่าถึงหน้าห้องกล้องแล้ว
ตัดผมก็ตัดพี่จีสติงได้เลยเพราะว่าผม AFK แล้วก็พี่จีสติงเนี่ยพยายามเดินมาแวะผม 2-3 รอบ
คนแก้ commu เองกับมือแล้วพวกเราก็เดินแตกลังกันนะครับยกเว้นไข่ล้าวคนเดียวครับแต่ผม
ไม่ CCTV ตายตรงไหนอ่ะไม่รู้ใช่ไหม
ฮะ CCTV
อันนี้พี่อังเจอศพใช่ปะหรือยังไง
ไม่เจอพี่ตบปุ่มเพราะเห็นมันไป
CCTV น่าจะตายกล้องปะ
ไม่ใช่ไม่มี
ตั้งสองศพอ่ะ
CCTV ไม่ได้ตายกล้องครับผมเดินมาถึงแล้วไม่มีศพ CCTV
อันเนี้ยคือ ICU Tonight อ่ะวิ่งเข้ามาจากห้องแอดมินจากทางขวามือซึ่งคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะปาดแล้วก็วิ่งเข้ามา
มินผ่านจากเมย์มาก่อนพี่แล้วก็วิ่งมาแอดมินเลยถามเมย์ได้
อันนี้
อยู่ห้องกล้องอ่ะ KK เห็น CU Tonight เดินขึ้นไปปะ
CU Tonight เดิน คือเรายังไม่ได้กดดูกล้องเมื่อกี้คือถึงห้องกล้องแล้วแต่ยังไม่ได้กดดู แต่ไม่ใช่ report เดี๋ยวอิมเมอร์เด้งก่อน
ใครที่ถูกสงสัยอยู่ก็คือหนูมีสแกนตัวก็อยากพูดตัวเองก็เดินตามหนูมานะฮะ
รอบนี้เดี๋ยวคูไม่เลยนะผมโอ้โหกูตายแน่เลยว่ะเราสองคนพี่ไว้
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกเชื่อผมเถอะไม่ตาย
ผมก็พี่ไว้ตายได้เลยว่ะที่ผ่ายแล้ว
ไม่ตายหรอกเชื่อผม
เป็น double kill ไงผมอยู่ด้วยกัน
ใครมันอาจจะเป็นปรปักษ์กับข้า นอกจากข้าจะเป็น Jason แล้วนั้นข้ายังมี Death Note อีกด้วยนะ <laughs> เอาชื่อใครดีเนาะ เขียนได้ก่อนเลย เราจะเอาใครเป็นลายต่อไปดี โอเค เดอะเป็ดนายยืนมองหน้าเราทำไมอย่างนั้นเหรอ อันนี้เขาจะเข้าไปคุยกันแน่เลยอ่ะ เมย์เขาอยากจะมาสแกนตัวตนเหรอเฮ้ย อุ้ยสแกนตัวเสร็จแล้วว่าเมย์แล้วมันเป็นยังไงหรอ เป็นศพยังไงล่ะ
อีสติงพูฟพ่อบ้านชัวร์ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าแต่เมื่อกี้เจอศพขวาบนแต่เพิ่งเห็นไอ้เป็ดเดินลงมา ออกมาจาก med bay เลยจุดที่เจอศพ
คือมีคน
ผมต้องทิ้งเดอะเป็ดแล้วล่ะ
พูดมึงพูดมามึงพูดมา
อืม
ขวาบน
มึงพูดมา
ว่าจะได้บ้าง
เมื่อกี้ขวาบนสวนกับ DoubleK นะ เห็นหลายคนด้วยเข้าไปขวาบนน่ะ
ขวาบน ฮะ
ไหนลองบอกหน่อยสิว่าเข้าไปทำอะไรกัน
ใช่ขวาบนมีอยู่สี่คนเมื่อกี้
ใช่ผมอะเข้ามาแต่ว่าผมออกมาก่อน เพราะว่าไฟดับปุ๊บผมชิ่งออกเลยเพราะผมคิดว่ามันต้องมีการฆ่ากันแน่
แล้วก็มาเจอผม
ซูทูนะอยู่ไหน
ใช่แล้วผมก็มาเจอ See You Tonight อยู่ห้องไฟ
ผมเป็นคนแก้ไฟครับ
ใช่
ก็มาเจอ
อัน
DoubleK ตอนที่แก้ไฟเสร็จแล้ววิ่งผ่านหน้าผมไป
ใช่
แล้วผมก็มาดูห้องกล้องต่อ
ผมวิ่งไปห้องกล้อง เมื่อกี้
พี่วายเราเอาไงดีวะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs>
มีสองศพเหรอ
ใช่มีสองศพ
ใช่ป่ะ
เลยไง
แปลว่าศพหนึ่งอ่ะพี่อัง
อันเนี้ย
report ศพใคร
ค่อนข้าง ค่อน report ศพพ่อบ้านอยู่ขวาบน med bay
แสดงว่าอีกศพหนึ่งอ่ะน่าจะอยู่ที่อื่นตรงไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่า
ถึงเวลาเปิดเผยแล้วใช่ไหม
อันเนี้ย
พี่อังครับ
เอาไอ้เป็ดก่อนคน
เดี๋ยวก่อนพี่อังเดี๋ยวก่อนฟังผมนะ
อืม
ผมอ่ะแกล้งทำให้พี่อังอ่ะเดินมาหาผมเพื่อให้พี่อังอ่ะกด report แล้วผมจะดูท่าทีว่าใครอ่ะจะแบบโบยหาผมเว้ย
อ่า
ไม่มีไอ้สัตว์
อ้าว
ผมไม่ได้ report ศพเองอ่ะ
โอ้ เจ้าเชื่อ CCTV ป่ะเนี่ย
เสื้อ
ไม่มีใครโบยผมอ่ะพี่อังผมวางกับดักไว้อ่ะพี่
ที่บอกว่าเดอะเป็ดมีโอกาส
เอ้ายังไง
พี่ยังปวดใครเนี่ย
วางกับดักให้พอประตูใส่หน้ากูด้วย
เอาแล้ว มีคนช่วยเดอะเป็ดอะ
จบหรือเปล่า
พี่อังทำไมผมแบบนี้ ผมวางกับดักไว้พี่ พี่ไอ้บ้าเอ้ย
วางกับดักใส่กูสิมึงอะ
เอาละ จังหวะนี้ครับผมปาดได้เพียงแค่ พี่ไวเท่านั้นแล้วเพราะว่า พี่ไวเขาอาจจะสงสัยเราแต่ว่า ตอนเนี้ยพี่หมินต้องโดนสงสัย เพราะฉะนั้นแล้ว ข้ามไม่ได้นะข้ามไม่ได้ เดี๋ยวนะ
พี่อัง DoubleK ครับ
ครับให้พูดก่อนเลย
ไม่มีอะไรมากพี่เอางี้คือจำได้เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าจีสติงเขาพูดกับพี่ไอพ่อบ้านกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่แต่ว่ามีพี่มีจีสติงไม่ใช่แล้วหมีอยู่ฝั่งซ้ายสุด อือฮึ
ผมขอแค่แป๊บเดียวพอผม รู้เรื่องเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังด้วยว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ผมจะบอกเลยว่า See You Tonight ฆ่าแล้วก็ไอ้ศพที่มันมีสองศพเกิดขึ้นฝั่งขวามันมีศพเดียวถูกปะ และอีกศพหนึ่งอ่ะมันหายไป แล้ว See You Tonight อ่ะอยู่ห้องไฟก่อนเป็นคนแก้ไฟ
ไม่คือหมินพี่สงสัย
พี่อังขอนิดนึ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 งพี่อังขอนิดนึง
อ่ะ
แม่พี่อังขอนิดนึง พี่ว่า CCTV ตายที่ไหนพี่
ผมบอกเลยว่า See You Tonight เป็นครับแค่นั้น
ตายห้องกล้องแล้วเมื่อกี้บอกว่าไปที่ห้องกล้องแล้วไม่เจอห้องกล้อง พี่จำไว้นะ
ห้องกล้องไม่มีคนตายครับ ผมโหวตแล้วนะจบ
เรียบร้อยพี่
เรียบร้อยครับชนะแล้วครับ
พี่อัง
โคตรเจ๋งพี่ตัดสินใจได้ดีมาก
พี่อัง
ทำให้ผมตายฟรีนะผมอุตส่าห์ยอมตายนะนี่